าศ
วันนี้จะพาเพื่อนพี่น้องมาชม
ป่าเขาลำเนาไพร
ตำนานบ่อ
ของตำบลเสริมกลาง
น้ำพุร้อน เสริมงามและวิถีชุมชนเผ่าปกาเกอะญอ
ดูด้านโน้นน่ะสวยนะน้อง ภูเขาเนิน
ดินแดน
เออจริง
เขาสวยมากเลย
มหัศจรรย์
เห็นไหม
ของบ้านโป่งน้ำ
ใช่
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นเนินลงเนิน
ร้อน ที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งอำเภอเสริมงาม
ขึ้นเนินลงเนินไป
จังหวัดลำปางอยู่ในตำบลเสริมกลางนะครับอยู่ท่ามกลางภูเขา
ชม ภูเขาลำเนาไพร
ติดลำห้วย
อ่านี่ลงเนิน
แม่น้ำแม่เสริมมีน้ำไหล
ด้านด้านขวามือจะเป็นเนินเขา
จากภูเขา
ข้างล่างก็เป็นทุ่ง
มีบนภูเขาก็จะมีน้ำตกแม่พิมพ์
นา ถั่วลิสง
ชาวบ้านเป็น เผ่า
ปลูก
ปกาเกยอนะครับหรือกะเหรี่ยง
อะไรอีกนะ ข้าวโพด
จะอาศัยอยู่กับป่าอย่างเรียบง่าย
สวยมากเลย
มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์
ดูบรรยากาศ
มีการทำนาข้าวทำนาข้าวไร่
เห็นไหม เขียว ปลูกกระเทียม
นาหว่านนะครับ
ผักสวนครัว
ทำไร่ก็จะมีการปลูกข้าวโพดพืชผักสวนครัวถั่วลิสงเป็นต้นนะครับ
เจอเนินอีกแล้ว เนินเขา
พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้จะปลอดสารพิษนะครับ ชนเผ่านี้มีวัฒนธรรม
ทางมันจะเลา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 ะภูเขา
วิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใครนะครับ
ขึ้นเนินลงเนินก็เที่ยวไปหน่อย แต่ก็ดีอยู่
ในชุมชนเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ เช่นการทอผ้าย้อมสีการจักสานไม้ไผ่นะครับ
ดีอยู่
ตามตำนานความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้ เล่าว่าแต่เดิมบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ มีพระพุทธเจ้า ลุต้องหรือว่าท้องเสียนะครับเดินทางมาถึงโป่งน้ำร้อน
โอเค น้อง
ก็เหนื่อยอ่อน จึงต้อง ต้มน้ำร้อนกินแต่กินไม่หมดนะครับเหลือก็เททิ้ง จึงกลายเป็นบ่อน้ำร้อนณที่แห่งนี้ จะมีรัศมี สองถึงสาม กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับในน้ำ ในน้ำที่อยู่ในดินจะร้อนนะครับ ต่อมาชนเผ่าปกาเกยอก็มาอาศัยแถบนี้ จึงเรียกว่า บ้านโป่งน้ำร้อนจนถึงทุกวันนี้นะครับ เดิมชาวบ้าน จะมา แยกย้ายกันมาอยู่ในเจ็ดครอบครัวนะครับย้าย ถิ่นฐานมาจากอำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูนนะครับ โดยการนำของพ่อหลวงพุทธ พุทธแฮ พ่อหลวงหอมจีนาวัน พ่อหลวงทิพย์ปันดู พ่อหลวงอ้ายพุทธอ้าย พ่อหลวงแก้ววันดู และพ่อหลวงตาเชียงแก้ว ต่อมาก็ย้ายมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพราะถิ่นฐานเดิม มีโรคระบาดอยู่ ชนเผ่านี้อยู่อย่างกระจัดกระจายตามที่ปลายนาที่สวนที่ไร่เลื่อนลอย พอตอนหลัง ชนพื้นเมืองเหล่านี้ก็ไปเข้าไปทำกินนะครับ ชนพื้นเมืองก็เข้ามาทำกิน แล้วก็ได้แต่งงานกับชนเผ่า ก็มีจำนวน ครัวเรือนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือนนะครับ ประชากร สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นครอบครัวที่มี สมาชิกครัวเรือนน้อยนะครับ แต่มีความรักความเข้าใจ ในครอบครัว กันอย่างดี ชาวบ้านส่วนใหญ่ จะอาศัยอยู่ในป่าอย่างเรียบง่ายนะครับ มีการทอผ้า ใช้เอง นะครับ ถัก เสื้อผ้าใช้กันเอง ทำด้วยฝีมือของตัวเอง มีการจักสาน ไม้ไผ่ ด้วยตัวเอง มีการสู่ขอเรียกขวัญสาวนะครับ มีการประเพณีการกิน เลี้ยงข้าวใหม่ ที่ได้จากพืชผลไร่นามานะครับ